แต้มที่ห้าครับผมสี่แต้มอยู่ครับ
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบโอ้เธอหวานเจี๊ยบ ไปรอชมตัวต่อไปได้เลย ของผมก็ ลงไม่มีไกลครับเมื่อกี้จะหลังจากที่รับ
สวัสดีครับนี่ครับ
ไปไหนไปไหน
อ่ะกำลังจะไปหาเองนะคุณซอนคุณซอนเล่นมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
โคตรเยอะตรงนั้นน่ะ ทางน้ำไม่มาเนี่ยมาดูครับผลงานที่ได้ครับ
ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวที่มี
อันนี้นะ
เดี๋ยวนะปุกมันเล็กไปหน่อยนะ ได้เยอะนะความจริงอ่ะเดี๋ยวเทดูมามาดูดูดู
เทดูเทดูครับผม
ปั๊บ นี่ครับดู อุ้ยสอเล่นมีดูดิตัวครับ
ตัวเลยตัวเบลเลอร์เบลเลอร์
ไปเก็บเก็บ